ต่อไปผมจะนำเสนอเพลงแพ้คำว่ารัก
เคยโดนคนไม่เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลย จะกี่ครั้งก็หลงเอ่ยแพ้คำพูดว่ารัก ได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอเธอ คำคำเดียวที่ทำให้ฉันเชื่อใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่าเท่ากัน คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อยู่อย่างนั้น คือคำว่ารักคำเดียวที่ต้องการที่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  เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ เลยยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเอ่ยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี นี่ที่อยากขอ เธอ ไอ้ยาไอ้ยา shouldn't know, shouldn't know. Should, shouldn't know, shouldn't know. ผมรักคุณนะ ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เธอบอกกันได้ไหม อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเอ่ยแค่คำพูดว่ารัก ได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่รังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเอ่ยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอเธอ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าจะบอกกันได้ไหม อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเอ่ยแค่คำพูดว่ารักได้ไหมจะคนดีจะคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี